สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะคะ เห็นเราโขกตะไคร้เราทำอะไร จะทำน้ำยาขนมจีนปลานิลค่ะ ตอนนี้โขกตะไคร้กับเกลือไปก่อนนะคะ ทำไมต้องใส่เกลือลงไป ใส่เกลือปุ๊บ มันจะโขกละเอียดไวค่ะ ถ้าใส่เกลือนะคะ โขกไปเรื่อยโขกไปเรื่อยค่ะ ตอนนี้กำลังต้มตะไคร้อันให้ต้มตะไคร้สิ ต้มกระชาย ต้มหอม ต้มพริกอยู่ค่ะ เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนให้มันเดือดนิดนิดหนึ่งก่อนเราจะตักมาแล้วก็มาแยกกันนะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะ ติดตามตอนต่อไป พริกแกงทำไมไม่ปั่นไม่ค่ะ ตำมันได้อิทธิรสดีค่ะ อิทธิรสอรรถรส ไม่รู้เขาเรียกอะไรก็อิทธิรสอรรถรสนี่แหละค่ะ โอเคค่ะ Hello baby Hello หมูดี ลูกชายมามีกินอิ่มลูกชายมามีดื้อหรือเปล่าวันนี้ ดื้อไหมเนี่ยจะไปเที่ยวเหรอ จะไปเที่ยวเหรอ โมดีจะไปเที่ยวเหรอ เฮ้ไปนั่งลงก่อนเร็วๆมามีพาไปเที่ยวเร็วๆไปนั่งลงเร็ว ไปนั่งลงเร็ว นี่ก็คือ จีต้มพริกต้มหอมต้มปลา ต้มมาทุกอย่างลงรวมกันเดี๋ยวเรามาตักกันนะคะ ตำพริกแกงเรียบร้อยแล้วใส่หม้อเรียบร้อยเดี๋ยวจีจะเอามาขึ้นเตานะคะโอเคค่ะ นี่ค่ะ ตั้งเตา ใส่พริกแกงที่แม่ตำเมื่อกี้ นี่ทานเดือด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  ใส่หม้อแล้วนะคะต่อไปก็คนกับกะทิค่ะ ตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะเอาแต่แบบโอ้โหปลานิล ใบมะกรูดไม่ต้องฉีกมาหรอกค่ะเอาแบบเพราะมันเป็นใบเล็กใบอย่างนี้แหละค่ะสะใจดีขยำขยำโอเคค่ะเดี๋ยวขอคนแป๊บหนึ่งนะคะขออ่าผัดในกะทิให้มันนิดนิดหนึ่งก่อนแล้วก็เอามา ใส่ตัวกะทิตามไปทีหลังนะคะ โทรศัพท์จริงไม่รู้เป็นไรตั้งแต่ตกมาเสียงคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ต้องใช้โทรศัพท์เสียจงถ่ายบางครั้งอันนี้วันนี้ใช้โทรศัพท์ของตัวเองถ่ายเขาถึงบอกว่า iPhone ถ้าได้ร่วงแล้วก็คือจบ โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาต ผัดก่อนนะคะคั่วก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปแล้วนะคะแล้วก็รอให้เดือดแล้วเราก็มาใส่น้ำที่เราต้มพริกต้มกระเทียมตามทีหลังเนาะโอเคค่ะ ปรุงเครื่องใส่เกลือใส่ชูรสใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้าใส่อะไรแล้วแต่อยากจะใส่นะคะขอบคุณค่ะ เราไม่ได้มีแค่ขนมจีนน้ำยานะคะ เรามีจิ้งหรีดดักแด้ทอดด้วยค่ะ เอาทำไมกล้องไม่โฟกัสอ่ะ เอาทำไมกล้องจิ้มไม่โฟกัสอ่ะ อ๋อโฟกัสละ แล้วก็มี ตันตันตันตอนซื้อกุ้งมากุ้งกำลังดิ้นดิ้นเต้นเต้นอย่างดีเลยค่ะ พอมาถึง ท่านเสี่ยจงเขารู้ดีค่ะ เขาเอาไปแช่น้ำค่ะ กุ้งดิฉันก็เดทชมอเร่ค่ะ <laughs> อันนี้คือกุ้ง อันนี้ไม่ใช่กุ้งเต้นนะคะ อันนี้คือกุ้งนอน <laughs> กุ้งนอน กุ้งนอน เดี๋ยวเราไปตักขนมจีนน้ำยาใส่จานนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ขนมจีนน้ำยาเราเสร็จเรียบร้อย เราก็ตักใส่จาน ใส่ผักตามใจชอบ อยากใส่ผักอะไรก็ใส่ไปค่ะ เราก็มีเป็นเมนูเย็นนี้ค่ะ ตอนนี้เหรอคะครึ้มครึ้มตอนนี้กำลังครึ้ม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 มาดูบรรยากาศนะคะ มืดมาแล้วค่ะ เราก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศของเราเป็น มือนี้ค่ะ โอเคค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ มาจากหัวหัวขาดขาดสวัสดีค่ะ <laughs> หัวขาดขาดว่าจะไม่ถ่าย ก็ถ่ายสักนิดเนาะ ให้คลิปมาครบ จะไม่กิน เอาไหมลูก
ไม่นะมันไม่กินข้าว
เอาไหมลูก ฮะ ทำไมไม่ให้กินข้าว เจ้ากินขนมจีนกับซอสไหมเนี่ย อ่ะ แม่ง พี่ไฟเจ้าเป็นไร
ถ้าแบบ น้องบอสกินน้ำยาได้เอาไหมไม่เอาให้
ยาเออบอสเก่งเนาะ
ไม่เผ็ดเลย เอาไหมลูกนิดนึงเอาไหม ใส่น้ำยาเหรอ
ฝนตก กินก่อนฝนตก กินก่อนไฟดับ
กลัวไฟดับเหรอ
ตัวไฟดับค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บน้ำกันค่ะแซ่บแซ่บแซ่บน้ำกันค่ะ ทั้งหมาทั้งคน ดูคนค่ะ คนนี้ขี้อาย อันนี้ทั้งหมาค่ะ โอเคค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ